CIVILI Business Model แผนธุรกิจ CIVILI คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจ สมัครสมาชิกฟรี และช้อปปิ้งสินค้ากับ CIVILIMALL ได้ง่ายๆ โดยการติดต่อ calling สมัครสมาชิกจากผู้แนะนำของท่าน และเติมเงินซื้อ voucher เพื่อช้อปปิ้งหรือเพื่อนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในระบบ โดยสามารถเริ่มซื้อ voucher และซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม หรือผ่าน คิว อาร์ Code ได้ทันที ถ้ามียอดซื้อ voucher สะสมถึง หนึ่งพัน บาท สามารถเริ่มรับรายได้จากแผนธุรกิจ CIVILI แต่ถ้าอยากจะเอาสินค้าหรือบริการเข้ามาจำหน่ายใน CIVILIMALL จะต้องมียอดซื้อ voucher สะสมตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป สามารถนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในแพลตฟอร์มกี่ชนิดก็ได้ และสามารถปริ้น คิว อาร์ Code จากระบบ เพื่อเอาไว้รับจ่ายค่าสินค้าหรือบริการได้ด้วย และถ้ามียอดซื้อ voucher สะสมถึง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป จะเป็นตำแหน่ง Leader ซึ่งสามารถรับรายได้จากแผนธุรกิจของ CIVILI ได้มากขึ้น การซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม CIVILI ไม่ต้องดู พี วี เห็นราคาซื้อได้เลย การคิดค่าคอมมิชชั่นคิดจากยอดบาทเลย แผนธุรกิจของ CIVILI สำหรับสมาชิกที่ช่วยขยายตลาดคนใช้ voucher ข้อที่หนึ่ง ค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกยอดการซื้อ voucher ของคนที่เราชวนมา เราไปชวนเพื่อนมาใช้ เพื่อนเราซื้อ voucher เท่าไหร่ เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อ voucher ทุกครั้งตลอดไป ไม่ใช่แค่บิลแรกบิลเดียว แต่เป็นทุกบิล ทุกครั้ง ตลอดชีวิต ถ้าเราชวนเพื่อนสัก สิบ คน หนึ่งร้อย คน ยอดซื้อ voucher ของทุกคนทั้งหมด เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดดีไหม ข้อที่สอง ทีมโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบ ชั้นลึก แผนข้อนี้ออกแบบมาเพื่อให้เกิด leverage power หรือการผ่อนแรง โดย CIVILI จะเอาสมาชิกทุกคนมาร้อยเรียงกันเป็นผัง แต่ละคนสามารถมีสมาชิกติดตัวได้ ห้า คน ถ้าแนะนำมากกว่า ห้า คน ระบบจะนำต่อให้คนข้างล่างอัตโนมัติ แต่รายได้ค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ในข้อที่หนึ่ง ยังคงเป็นของเรา โดย CIVILI จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นชั้นละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลึกลงไป สิบ ชั้น ท่านรู้ไหมคะว่า สิบ ชั้นลึกเป็นจำนวนคนเท่าไหร่ เป็นจำนวนคนถึง สิบสอง ล้านคน นั่นคือ CIVILI ให้สมาชิกมีโอกาสรับรายได้จากรายจ่ายของคน สิบสอง ล้านคน ถ้า สิบสอง ล้านคนดูตัวเลขเยอะไป ลองคิดตามแบบนี้ค่ะ ถ้ามีสมาชิกในผังอยู่ที่ ห้าพัน คน และแต่ละคนมียอดใช้จ่ายผ่านศิวิไลคนละ สองพัน บาท เรามีรายได้จากแผนธุรกิจข้อนี้ข้อเดียวอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ซึ่ง ห้าพัน คนเป็นไปได้อยู่แล้ว เนื่องจากไม่ได้เกิดจากเราทำคนเดียว แต่ทุกคนช่วยกัน ข้อที่สาม Top Up หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ศิวิไลต้องการเพิ่มอำนาจการช็อปให้กับนักช็อป โดยทุกยอดการซื้อ voucher ศิวิไลจะเพิ่มให้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านรู้ไหมคะว่า ถ้าท่านฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาทไว้กับธนาคารครบ หนึ่ง ปี อัตราดอกเบี้ยฝากออมทรัพย์ธนาคารอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าท่านเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาซื้อ voucher ศิวิไลท่านจะได้เงินเพิ่มทันที หนึ่งร้อย บาท ศิวิไลให้เพิ่ม สี่ เท่าของดอกเบี้ยธนาคารทันที มั่นใจได้เลยค่ะว่า voucher หนึ่งหมื่น บาท ท่านได้ช็อปหมดก่อน หนึ่ง ปีแน่นอน และ voucher ของเราไม่มีวันหมดอายุ สามารถเก็บไว้ช็อปเมื่อไหร่ก็ได้ ข้อที่สี่ All Sale สามเปอร์เซ็นต์ ศิวิไลเอายอดขายทั้งบริษัท รวมทุกสาย รวมทุกประเทศ มาแบ่งให้กับสมาชิกที่ช่วยบริษัทขยายตลาดคนใช้ voucher ที่ขึ้นตำแหน่งตั้งแต่ One Star ถึง Five Star โดยเริ่มจาก One Star คือสมาชิกที่มียอดซื้อ voucher ส่วนตัวสะสมถึง หนึ่งหมื่น บาท และแนะนำอีก ห้า คนที่มียอดซื้อ voucher สะสม หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน จะได้เป็น One Star เข้าไปรับส่วนแบ่งในกองทุนแรกของศิวิไลถ้าอยากได้กองทุนถัดไปก็ขึ้นไปที่ Two Star โดยการมีทีมที่เป็น One Star ห้า สายงาน คราวนี้ไม่ต้องแนะนำตรง แต่นับเป็นสายงาน เช่น จากรูป B เป็น One Star ถึงแม้ A ไม่ได้แนะนำตรง แต่นับเป็นหนึ่งสายให้ A C เป็น One Star ถึงแม้จะอยู่ชั้นลึกลงไป ก็นับเป็นหนึ่งสายให้ A ถ้า A มี One Star แบบนี้ครบ ห้า สาย A ก็จะขึ้นเป็น Two Star เข้าไปรับส่วนแบ่งในกองทุนถัดไป การขึ้น Three Star ถึง Five Star ก็ใช้หลักการเดียวกัน และข้อที่ ห้า ค่าแนะนำผู้ประกอบการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมาชิกแนะนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในระบบ สินค้านั้นขายได้เท่าไหร่ ผู้แนะนำได้ส่วนแบ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสินค้านั้น ซึ่งเหมือนกับเราเป็นหุ้นส่วนกับสินค้านั้นเลย โดยไม่ต้องไปขอ แต่ศิวิไลจัดให้ และที่สำคัญ ศิวิไลไม่มีการรักษายอด โดยถ้าสมาชิกมีรายได้จากแผนธุรกิจทั้ง ห้า ข้อนี้ ระบบจะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สองพัน บาทต่อเดือน เอามาซื้อ voucher ให้สมาชิกไปซื้อของ นั่นคือระบบจ่ายเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จ่ายเป็นเงินสด แปด สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเป็น voucher ให้สมาชิกซื้อของ หรือเราบังคับให้ทุกคนช่วยกันซื้อของ เพราะเราเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกันซื้อ ช่วยกันขาย ทุกคนจะมีรายได้และมีความสุข สรุปแล้ว CIVILI มีรายได้อยู่ สาม กอง กองที่ หนึ่ง คือค่าสินค้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยากได้รายได้กองนี้ ให้นำสินค้าเข้ามาจำหน่ายใน CIVILI กองที่ สอง คือ ค่าการตลาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครอยากได้รายได้กองนี้ ให้ทำทีมขยาย network ของคนใช้ voucher CIVILI กองที่ สาม คือ ส่วนของบริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายได้กองที่ หนึ่ง และกองที่ สอง รวมกันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ CIVILI จ่ายกลับไปให้กับสมาชิกและผู้ประกอบการ เราหวังว่าแพลตฟอร์ม CIVILI จะมีส่วนช่วยผู้ประกอบการไทย ให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้น และเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนไทย และทั่ว เอ อี ซี ต่อไป ขอบคุณค่ะ